สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็วันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาไปดูความลับอัปเดตใหม่ใน
สวัสดีครับ
map Livetopia นั่นเอง
แจก
ก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูกันเลยก็นะคะทุกคนเรานะคะก็ขอไม่รีวิวบ้านนะคะ
ไว้ ก็คะ
เพราะว่ามันน่าจะเป็นบ้านเก่าเลยนะคะ เพราะว่าดูดิมันเหมือนทุกอย่างเลยนะคะ เราเลยขอไม่รีวิวนะคะ แล้วก็จะมารีวิวแค่ความลับเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูความลับกันเลยค่ะ ไปดูได้สักทีเออ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าบ้านเลยนะ ก็ ทุกคนนะคะก็จะเจอตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเป็นภาพแบบนี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาตรงรูปปั้นตรงนี้เอียมานี่ให้กดตามภาพตรงนี้เลยนะคะอ่ะนิวเยียกดเลย
เลข กดลูกกวางนะคะทุกคน
โอเคค่ะก็จะได้แล้วนะคะ
ไม่ใช่กดลูกกวาง
ก็จะมาสอนเปิดประตูตรงนี้นี่แหละค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเข้าห้องลับนั่นเอง ก็ให้ทุกคนนะคะมาตรงนี้เลยอ่ะตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ให้เราเรียงหนังสือให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เรียงให้เนาะ
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียงหนังสือเพื่อเข้าห้องลับกันดีกว่านะนี่นะคะพอเรียงหนังสือได้แล้วนะคะ
วิ
ก็จะมีเอ่อเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปเลย เข้ามาเลยอย่านี่ค่ะก็จะเป็นห้องเป็นห้องดูหนังนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแว่นตาด้วย ถ้าใส่แล้วจะเป็นสีม่วงนะคะวิเปลี่ยนช่องได้ด้วย
จริงด้วยสวยมากเลยค่ะ
ช่องวินักซ่อมเครื่องบินด้วยก็เดี๋ยวเรานะคะจะมารีวิวกันดีกว่านะคะ ก็ในนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
นี่เลยค่ะก็จะมีแบบคอมคอมด้วย สวยมากรวมๆแล้วคือดี
ใช่แล้วก็รูปภาพนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบมีอ่างอะไรอย่างนี้นะคะ ลากันไปแค่นี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะมาอ่าให้ทุกคนดูความลับกันเฉยๆนะคะ ก็ย้ำนะคะ
ใช่
ย้ำทำไมยังไม่ได้บอกเลย ก็อ่าคลิปนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
อย่าลืม กด
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย